สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ giawgoi นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการสอบใบขับขี่อิตาลีนะคะ ง่ายนิดเดียวเองนะ ep นี้ก็เป็น episode ที่ 4 ที่เราจะพูดถึงนะคะ หลังจาก 3 episode ที่ก้อยได้พูดไปแล้ว แล้วก็ลองไปฝึกทบทวนกันหรือยังคะถ้ายังนะคะ ลองกลับไปฝึกทบทวน แล้วก็ ถ้าใครพร้อมที่จะมา ดูในเรื่องของ episode นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อห้ามของผู้ใช้รถใช้ถนนผู้ขับขี่นะ ซึ่งข้อห้ามเนี่ยแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบของผู้ขับขี่ในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะ ก็จะมีปัจจัยก็คือเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ไม่ว่าจะเป็นคนยานพาหนะหรือว่าถนนหนทางนะ เพราะว่าหากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียแล้วก็ ทำให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะ ไม่ว่าทั้งต่อชีวิตหรือว่าทรัพย์สินเนี่ย ก็จะเสียทั้งเงินแล้วก็อาจจะเสียทั้ง สภาพร่างกายเราด้วยนะ ซึ่งบทลงโทษนะคะในการ ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ย ของผู้ขับขี่นะ ก็จะแบ่งเป็น2บทด้วยกันก็คือเป็น กฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่งนะคะเดี๋ยวก็จะมาพูดในบทถัดๆไปนะคะ ขยายความอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้นะ เราก็จะมาดูในเรื่องของข้อห้ามทั่วไปนะคะ ที่ ใช้สำหรับ ถนนทุกสายที่ วิ่งนะคะด้วย patente ใบขับขี่ชนิด B ของอิตาลีเนี่ยนะ ก็คือ 1 ห้ามเคลื่อนย้ายขยับหรือว่าทำลายป้ายหรือว่าจอดรถเนี่ยบังป้าย ที่เป็นป้ายบอกสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นป้ายถนนสัญญาณต่างๆ สัญญาณเตือนสัญญาณ ที่เป็นป้ายที่อยู่บนถนนเนี่ยค่ะ หรือว่าห้ามเคลื่อนย้าย อย่างเช่นเราเนี่ยอยากจะขยับกรวยถนน ที่พนักงาน ซ่อมบำรุงถนนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ อาจจะเป็น <laughs> เพื่อที่จะไปเข้าจอด หรือว่าอาจจะขยับเพราะว่า ขวางทางของเราอย่างเงี้ย อันนี้ห้ามเคลื่อนย้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราเคลื่อนย้ายเนี่ยอาจจะเกิดผลเสีย แล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ยเขาจะ ไม่เห็นป้ายบอกทางต่างๆนะ ส่วนข้อต่อมาก็คือห้าม ขว้างหรือว่าโยนสิ่งของออกนอกรถ ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่จอดรถอยู่หรือว่าในขณะรถวิ่ง อย่างเช่น ก้นบุหรี่นะคะ เราสูบบุหรี่ปุ๊บ ก็จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> การสูบบุหรี่ไปด้วยขณะขับรถเนี่ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข้อห้ามเลยนะคะสำหรับ กฎหมายการสอบใบขับขี่นะคะ ห้ามสูบบุหรี่ไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยนะคะหนึ่งอ่ะถ้าสมมติว่ารถใครใช้ก๊าซเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงนะ <laughs> อาจจะหรือว่า อาจจะเป็นอันตรายนะคะต่อผู้ขับขี่ได้ และอย่างหนึ่งก็คือก้นบุหรี่นะคะที่ยังติดไฟอยู่เนี่ยนะคะที่ยังติดไฟอยู่อ่ะแล้วเราโยนลงไปข้างทางนะอาจจะไป ทำให้เป็นยังไงนี่ไหมคะ <laughs> เป็นไฟลามทุ่งเลยใช่ไหมคะคือว่า ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางอาจจะเป็นใบไม้แห้งๆ หรือว่าเศษหญ้าแห้งๆเนี่ยมันติดไฟก็จะเป็นแบบว่าไฟไหม้ป่าไปเลยนะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเศษกระดาษอะไรต่างๆเศษซองขนมหรือว่าขวดน้ำที่เราขวดพลาสติกที่เราดื่มหมดแล้วเนี่ยโยนออกข้างทางเลยนะมันก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขา ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังเรามานะหรือว่า อย่างเช่นก้นบุหรี่เนี่ยถ้ารถที่ขับตามหลังเรามาเนี่ยเป็น <laughs> รถที่บรรทุกน้ำมันหรือว่าบรรทุกสารเคมีที่จุดติดไฟง่ายเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดตามมาเนาะอ่ะต่อไป ก็ห้ามแข่งขันนะคะห้ามแข่งรถบนถนนสาธารณะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่อนุญาตให้แข่งรถนะคะและไม่ว่าในเวลากลางคืนหรือว่าเวลากลางวันทุกเวลาเลยนะคะ24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีรถวิ่งหรือว่าจะเป็นถนนที่ เขาสัญจรไปมาก็ตามนะคะถ้าใครเข้าร่วมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเข้าไปพนัน อาจจะไม่ได้ขับ อาจจะไม่ได้เป็นผู้แข่งรถแต่ว่าไปพนันขันต่ออย่างเงี้ยก็จะถูกลงโทษด้วยการจำคุกด้วยห้ามขับแซงรถคันอื่นที่เขากำลังอยู่ในคิวอย่างเช่นในบนถนนที่เขาจะขึ้นทางด่วนนะที่จะต้องจ่ายค่าทางด่วนเนี่ยก็จะต้องต่อคิวนะคะแล้วเราเนี่ยมาทีหลังเราขับมาทีหลังเราก็เร่งรถเข้าไปเลยแซงคิวเขาแบบกระทันหันอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมารยาทที่ใช้ไม่ได้นะหรือว่าขับรถเปลี่ยนเลน กระทันหันนะคะ เขาเรียกว่าขับแบบว่าสวิสวัสอะขับแบบโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเวลาที่ใกล้ถึงไฟแดงแล้วนะแล้วเราก็ยังขับซิกแซกซิกไปซิกมาอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดแล้วก็เป็นอันตรายนะคะกับผู้ใช้รถใช้ถนน ร่วมกันกับเราเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหากว่ารถของเราเนี่ย มีน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิง รั่วไหลออกมาอย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันรถนะคะรั่วไหลออกมาอยู่บนท้องถนนเนี่ย เราเนี่ยหากเรารู้นะคะเราเนี่ยควรที่จะจอดรถข้างทางแล้วก็ ทำวิธีการยังไงก็ได้อะที่จะกำจัดน้ำมัน ออกจากถนนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันมันลื่นนะ อย่างอันตรายที่สุดก็คือรถจักรยานแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับเรานะเขาอาจจะลื่นแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะได้ แต่ว่าถ้าน้ำมันมันเยอะหกเยอะเลยเนี่ยแล้วเราไม่สามารถกำจัดออกไปบนถนนได้หมดนะคะเราก็ควรโทรแจ้งเจ้าของถนน อันนี้เจ้าของถนนนะคะเดี๋ยวก้อยจะมีแยกออกมาอีกเป็นบทๆเลยนะคะหรือว่าควรที่จะโทรแจ้งตำรวจนะคะทันทีเพื่อที่ให้เขาเนี่ยจะมากำจัดหรือว่าถ้าเรา สามารถกำจัดได้ก็คืออย่างเช่นโรยทรายบนพื้นถนนก็ช่วยได้นะคะ ข้อต่อมาก็คือว่าการที่ ขับรถเข้ามา บนถนนอย่างเช่นใครที่ทำเป็นรถเพื่อการเกษตรอย่างเช่นรถแทรกเตอร์รถไถต่างๆพอเวลาลงทุ่งลงท่าเนาะแล้วล้อนะคะเขาเปื้อนโคลนเปื้อนขี้ดินเปื้อนเศษโคลนขึ้นมานะคะเลอะเทอะอย่างรถคันนี้ที่เราเห็นเนี่ยไม่ควรที่จะขับมาบนท้องถนนนะคะเพราะว่าจะทำให้ถนนเนี่ยเปื้อนโคลนเลอะเทอะ ถ้าขับขึ้นมานะคะถ้าตำรวจเห็นนะ โดนเรียกนะคะแล้วก็โดน ใบสั่งด้วยนะ อ่ะต่อมาเราก็จะมาดูคำศัพท์นะคะในบทลองไปอ่านดูนะคะถ้าใครได้อ่าน ทฤษฎีในเรื่องนี้แล้วเอ๊ะคำศัพท์นี้มันแปลว่าอะไรก้อยก็ แปลมาให้คร่าวๆนะคะเพราะนั้นใครที่ไม่ว่าจะไปเรียนที่โรงเรียนนะคะหรือว่าศึกษาเองอ่านเองนะคะแล้วยังติดติดขัดขัดแล้วก็แปลเองเอ๊ะมันเป็นยังไงเงี้ยก็ลองมาฟังก้อยพูดเนาะอาจจะช่วยขยายความได้นิดหน่อย <laughs> นะคะแล้วก็คำศัพท์ ลองดูนะคะMozziconi di sigaretta ก้นบุหรี่นะคะ Mozziconi di sigaretta accesi ก็คือก้นบุหรี่เนี่ยที่ยังติดไฟอยู่ Punito บทลงโทษนะคะ Inclusione ก็คือจำคุก ต่อมาเราจะมา ดูในเรื่องของตัวอย่างข้อสอบนะที่ เวลาที่เราไปทำการสอบเนี่ยมีอยู่ 40 ข้อนะคะให้เวลาทำ30 นาที ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นข้อสอบที่เราต้องตอบถูกนะคะคือเขาจะมีตัว V นะเวลาเข้าไปในห้องสอบนะคะก็คือในข้อนี้เขาได้ถามเราว่า ต้องถูกลงโทษด้วยการจำคุกไหมถ้า แข่งรถนะคะเข้าร่วมในการแข่งรถโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตบนถนนสายที่เป็นถนนสาธารณะนะคะก็คือตอบถูกนะเมื่อกี้ที่ก้อยได้พูดมาแล้วนะ ต่อมาเขาก็บอกว่าห้ามแข่งรถด้วยความเร็วบนท้องถนนใช่ไหม ก็ใช่อีกใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าแข่งด้วยความเร็วบนท้องถนนถ้าแข่งรถก็เป็นไงคะจะ โดนปรับหรือว่าถูกจำคุกคะ ถูกจำคุกเนาะ ต่อมาข้อต่อมาก็คือ การเคลื่อนย้ายป้ายบอกทาง อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยถูกต้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรา เค <laughs> ยเห็นไหมคะในหนังหรือว่าใน ภาพยนตร์ต่างๆที่เขา อาจจะแบบมาขยับป้าย <laughs> จากเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวามันก็เลยเป็นไงคะ คนที่เขา ดูทางมาอะไรเงี้ย เขาเป็นไงคะ เขาดูจากป้ายแล้วอ้าว <laughs> มันก็ทำให้เกิด เป็นไงคะทำให้คนอื่นเขาหลงทางได้เนาะ ต่อมาการทิ้งก้นบุหรี่นะคะจากหน้าต่างรถนะคะ ก้นบุหรี่ที่ยังติดไฟนะ เป็นสิ่งที่อันตรายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่ามีรถสองล้อขับขี่ตามมา คือเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ถูกต้องเนาะเพราะว่าไงคะ อาจจะไปโดนหน้าเขาหรือว่าอาจจะไปโดนล้อแล้วเป็นไงคะทำให้เป็นไงล้อ ยางรั่วอย่างเงี้ยนะ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันความเร็วโดยไม่ได้รับอนุญาต บนถนนจะต้องถูกจำคุกใช่ไหม ถูกต้องนะคะ อันนี้ลองดูคำถามดีๆนะคะ ลองอ่านคำถามดีๆ มันก็จะมีการแบบว่าสลับคำนะคะ เอาไปไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังเนี้ย เราต้องอ่านแล้วก็ลองอ่านสักอย่างน้อยนะคะ2รอบ ถ้าไม่เข้าใจอ่านไป3รอบ4รอบเลยนะคะ ในตอนสอบนะ ต่อไปอันนี้คือตัวอย่างที่ใช้สอบเป็นแบบว่าตอบผิดนะคะ ต้องตอบว่าผิด ก็คืออย่างเช่น อนุญาตให้ย้ายป้ายถนนได้ หากเราเนี่ยแจ้งตำรวจแล้ว อันนี้ย้ายได้ไหมคะ ย้ายไม่ได้เนาะ ย้ายไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไงคะ มันก็จะเกิดเหตุ หรือว่าเกิดความเสียหายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆนะ แล้วก็ข้อต่อมาไง คนขับเนี่ยสามารถโยนสิ่งของออกจากหน้าต่างลงข้างทางได้ โยนได้ไหมคะ โยนไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจจะเกิดอย่างเช่นอย่างที่บอกนะคะ อันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆ หรือว่าคนที่เขาขับขี่ตามมา ต่อมาก็คือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถแซงรถที่เข้าคิว ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเปลี่ยนเลนซ้ำๆกันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นการเสียมารยาทนะคะ สามารถโยนกระดาษออกไปนอกหน้าต่างรถได้ไหม ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษถุงพลาสติก ขวดน้ำอะไรต่างๆก็ตามนะคะ เศษขยะที่ออกจากรถออกจากมือเราเนี่ยโยนออกไปเนี่ยไม่ได้นะคะ ข้อต่อไป คนขับสามารถโยนสิ่งของออกจากหน้าต่าง ลงไปบนไหล่ทางได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ จำได้ไหมคะคำว่า banchina นะ banchina แปลว่าไหล่ทาง หรือว่าข้างทางก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือสามารถแข่งขันการแข่งขันกีฬา ก็คือในที่นี้ก็หมายถึงว่าการแข่งรถนะ บนถนนสาธารณะเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใครเลยได้ไหมไม่ได้นะคะยังไงก็ไม่ได้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในหัวเรื่องนี้นะคะที่เป็นข้อห้ามในการใช้รถใช้ถนนเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเราจะได้ ใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นได้อย่างถูกต้องแล้วก็ข้อห้ามต่างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเพื่อความปลอดภัย ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นนะคะแล้วก็ถนนหนทาง ยังไงก็ลอง ดูทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ลองฝึก อ่านแล้วก็จำคำศัพท์ให้ได้เพราะว่าเราพอเวลาเข้าไปในห้องสอบเนี่ย <laughs> มันใช้เวลาแค่30นาทีเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับคนที่กำลัง เตรียมตัวเพื่อที่จะสอบใบขับขี่ก็ขอให้พยายามอดทนแล้วก็ขยันนะคะต้องทบทวนต้องฝึกต้องทำบ่อยๆนะคะแล้วก็จะจำเองนะคะยังไงวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยว episode หน้าในเรื่องของความมีน้ำใจแล้วก็ความรับผิดชอบร่วมกันบนท้องถนนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอลากันไปก่อนแล้วติดตามคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้บ๊ายบาย
ติดตาม giawgoi สะใภ้อิตาลีได้ตามช่องทางนี้นะคะ